ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับNeUnG Survival นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาอยู่ในเกมDouluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาตีกิจกรรมพิทักษ์สำนักกันนะฮะ วันนี้เราจะมา test ทีมเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีหอกงูนะจริงเรา test ไปเยอะแล้วนะฮะวันนี้ หอกงูค่อนข้างจะแรงกว่ากินลมนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะมีตัวนี้นะฮะ crit damage ทุก 100% ที่สลมไม่จำให้ damage ถูกจ้องมองได้รับ damage สูงขึ้น 10% นะฮะ ก็จะ buff แรงขึ้นนิดนึงนะฮะตัวนี้ ยิ่งมี crit dam เยอะจะยิ่งแรงขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปหาแหวน crit dam เพิ่มนะอันนี้นะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรารอเวลาอีกนาทีครึ่งนะทีมทั่วไปก็เหมือนเดิมเลย ปีกก็ประมาณนี้ที่จริงเอา เย่หัวลงมาก็ได้นะแล้วก็แหวนนี้พยายามให้เหลือแค่ 90,000 ปีก็พอนะฮะ ไม่ให้ติดแสนปีนะ ฮะเดี๋ยวมันจะเพิ่ม speed เย่หัว ขึ้น 100% เลยน่ากลัวอยู่นะ มันจะมาบ่อยมากนะฮะ โอเค แล้วก็นารีสมุทรนะก็เหมือนเดิมนะก็2121เป็น crit dam ล้วนหมดเลยนะฮะ เราเตรียมมานานละแล้วก็หามาได้เพิ่มอีกนิดหน่อย นะฮะ โอเคนะฮะ เหลืออีก1 นาทีใช่ไหม
要不要信徒？
ถังเฉินก็เหมือนเดิม21 11นะฮะเดี๋ยวนะทำไมมันเหลือ โอเคแหวนเราไอ้นี่ไปนะฮะ โดยเขาดูดวิญญาณไป อันนี้ก่อน เอาปีฉันคืนมาอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปปรับเป็น 50,000 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกทีนึงดีกว่า เหลือเวลา18 วิเช่นเราไปปรับอย่างนี้นะฮะ ไหนวะนี่ ปรับไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้อะไรอย่างเงี้ย ใส่อะไรไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อีก3 วินะฮะ เตรียมพร้อม ลุย ก่อนเล่นแล้วก็ไปเซตทีมกันก่อนนะก่อนจะ auto นะฮะ บางทีมัน auto skill อะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะหลุดได้ตั้งแต่เริ่มนะฮะต้องระวังให้ดีนะ reset ก็คือเข้าไปที่อันดับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป set auto ไว้ ให้มัน auto อะไรไว้บ้างก่อนเข้าไปเริ่มเล่นนะฮะ องครักษ์เราก็ไม่ใช้นะทำให้ช้าลงมีองครักษ์อะไรบ้างเนี่ยเหมือนเดิมเลย auto อะไรอย่างนี้ไว้ก่อนนะฮะ
我已做好了觉悟。
หอกงูเล็งตัวกลางเดียวเลยนะฮะ
琴音潺潺，
เคยเป็นฮิวบ้างจริงๆต้องเล็งนาลีนะเราเล็งไม่ทันไม่เป็นไร
轻伤琴音潺潺，轻伤敌心。
ฮิวต้องเล็งนาลี
这就是我追逐。
绿，洛风。
此方乐土，由我守护。聆听海神的指引。
雨燕正在翱翔。
ติดได้ละทีนี้
我已做好了觉悟。此方乐土，由我守护。
欺骗我的话，我可是会很
海神之劝。
อย่างนี้ปุ๊บ
伤心的。
有我斩，无尽意。
เย้หัวมันเล็งนาลีฮิว
余音。
เดี๋ยว auto นาลีเป็น auto
不要被我的笛音迷倒了哦。
auto ละทีนี้เพราะว่า จะได้ buff พีแดมด้วย
我已做好了觉悟，这就是我的追逐。
อุ้ยทันไหมเนี่ย
起风！
ไม่เป็นไรระเบิดทิ้งไปเลยนะ อันนี้เราระเบิดทิ้งไปเลยนะฮะ แล้วก็ฮิวนาลี
琴音潺潺，轻伤
ปื๊ด
绿，
敌心。
洛风。
有我斩，无尽意。
เดี๋ยวมาฮิวนาลีก่อนแล้วกันนะฮะ
余音。
ปุ๊บแล้วมาเล็งนี้
雨燕正在翱翔。
อุ้ย ชิบหายแล้ว
琴音潺潺，
ตะกี้ลืมดูอันดับ
不要
轻伤
ทีม
被我的笛音迷倒了哦。
敌心。缘琴鸣弦，微吟缘琴鸣弦，
โอเค ไม่เป็นไร
微吟短歌。这就是我的追逐。
绿，洛风。
ถ้าครบ30ชั้นเดี๋ยวเราครบ20ชั้นเดี๋ยวเราค่อย auto ulti นะฮะแต่พอดีตอนนี้มันเป็นบอส ไม่เป็นไร
欺骗我的话，
อันนี้เราฮิวให้เขาคร
我可是会很伤心的。
บ3 ชั้นแล้วเราก็มาตีปกติก็ได้สลับกับฮิวอะไรอย่างนี้นะ
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
เดี๋ยวเราเตรียมระเบิดไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เซตทีมใหม่หมดเลย
起风！
มาเขาระเบิดตุ้มเข้าไปนะฮะ
我已做好了觉悟。
不要被我的笛音迷倒了哦。
โอเคมาถึงเริ่มเราได้263นะแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะวันนี้นะฮะ ไปเล็งตัวนี้กันเถอะนะฮะ เล็งตัวนี้เล็งบอสไหม
聆听海神的指引。
อืม ตีอีกทีนึง สับเหมือนเขาให้นะฮะ
无尽风暴。
อืม โอเคตายห่า หมดยัง เราเคลียร์3ตัวนะฮะวันนี้ อ่ะหมดแล้ว สูสีมากนะฮะวันนี้ ไม่ยอมแพ้สู้ตาย บัฟพอละมั้ง <laughs> กดโคดันพอแล้วนะฮะ อ๋อ คนประมาณ15คนเองนะเนี่ย
此方乐土，有我守护。这就是我的追逐。我已做好了觉悟。琴音潺潺，轻伤琴音潺潺，
绿，
轻伤笛心。
落风。
นี่แน่
聆听海神的指引。此方乐土，
สังเกตไหมว่าเฉินจะอยู่หลังเซียงเซียงให้เราเล็งไปที่เฉินก่อน
有我守护。
正在翱翔。
เพื่อ reset ให้เฉินมาอยู่หน้าเซียงเซียงนะฮะ
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
เดี๋ยวลองปาซิมันจะเร็วไหม
不要被我的笛音迷倒了哦。
这就是我的追逐，这就是我的追逐。
哎。
อืม
现在逃还来得及。
我已做好了觉悟，我已做好了觉悟。聆听海神的指引。
春燕北归。
เอาอะไรอย่างนี้กันเลยเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะฮะ
这就是我的追逐，
อืม
这就是我的追逐。缘琴鸣弦，微吟短歌。
绿，落风。
ระเบิดทิ้งไปก่อนนะฮะ ก็มาเล็งที่ต้องเล็งที่เฉินเลยอย่างนี้
起风。
อือหือ
好了觉悟，这就是我的追逐。
缘琴鸣弦，微吟短歌。
不要被我的笛音迷倒了哦。
琴音潺潺，轻伤离心。
我斩！我已做好了觉悟，这就是我的追逐。
ต้องไปเล็งอย่างนี้แหละ
绿，落风。
雨燕正在翱翔。
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
缘琴鸣弦，微吟短歌。
ลืม ulti ไปเลยลืม
不要被我的笛音迷倒了哦。
ulti
琴音潺潺，轻伤离心。
追逐！
6แล้วมั้ง
我已做好了觉悟。
หรือ8 แล้วเนี่ย2 4 5 6 8แล้วมั้ง
春燕北归。
แล้วก็ไปเล็งนี้โอเค
有我斩！这就是我的追逐。
余音。
ตีปกติได้แล้วก็
镇海神曲。
เอาตอนติดละทีนี้โอเค
我已做好了觉悟。
雨燕正在翱翔。
这就是我的追逐。无尽夜。
ครบ20ชั้นแล้วก็ ค่อยมา auto ulti นะฮะอย่างนี้ อ่ะ damage แรงขึ้น 35% ด้วย
我已做好了觉悟。我已做好了觉悟。
起风。
6แล้วมั้งจำไม่ได้ละ6แล้วมั้งนะฮะ8
这就是我的追逐。我已做好了觉悟。
春燕北归。
欺骗我的话，
มีต้อง auto หมดเลยแม่ง
我可是会很伤心的。绿，落风。
debuff หาย อุ้ย
我已做好了觉悟。无尽夜。
ต้องมาฮิวละท่านผู้ชม
雨燕正在翱翔。
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
这就是我的追逐。
缘琴鸣弦，微吟短歌。琴音潺潺，
เดี๋ยวตายห่ามาฮิวบ้าง
轻伤离心。
不要被我的笛音迷倒了哦。
这就是我的追逐。无尽夜。
春燕北归。
我已做好了觉悟，
4
这就是我的追逐。我已做好了觉悟。
5แล้วมั้งเนี่ย
不要被我的笛音迷倒了哦。
修罗斩，
6
无尽意，
起风，
无尽风暴。
这就是我的追逐。
8แล้วมั้งนะ
我已做好了觉悟。
绿，落风。
我已做好了觉悟，这就是我的追逐。
10
春燕北归。
无尽意，
缘琴鸣弦，微吟短歌。
不要被我的笛音迷倒了哦。
此方乐土，有我守护。
修罗斩，这就是我的追逐。
绿，落风。
雨燕正在翱翔。
我已做好了觉悟。
4แล้วกัน
尽意，
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
琴音潺潺，轻伤敌心。
这就是我的追逐，这就是我的追逐。
อีกทีนึง
起风，
ระเบิดไปแล้วกันนะ ได้เท่าไหร่
做好了觉悟。
3,200เนาะ ประมาณนี้แหละนะฮะ
缘琴鸣弦，微吟短歌。
ก็โอเคนะฮะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะ โอ้ยเหนื่อยมาก
与我在下蛇龙。
อาจจะต้องเปลี่ยนนี้เป็นแสนปีด้วยนะหอกงูใช้เป็น2121นะฮะ โอเคป๋อเราใช้เป็น1222นี่หัวเป็น2221นาลี2121คีแดมล้วนนะฮะ
信徒们。
คี damage นะอันนี้เป็น2111นะฮะ โอเคอันนี้ได้ประมาณ3,200นะฮะ ตัวหอกงูนะ แต่อันนี้ถ้าเรามีคีแดมเยอะๆอาจจะแรงกว่านี้ นะฮะ เรามีไปพลาดบางจุดอยู่เมื่อกี้มีพลาดไปจุดหนึ่งด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดู speed กันดูว่าที่ speed ไอตัวนาลีมันสโลไป อยู่ หน้าเสียงได้ยังไงนะ นี่อาจจะต้องไปปรับ speed ตัวนาลีขึ้นอีกนิดนึงนะฮะอย่างนี้ นาลีต้องไปอีกหน่อยนึง ไม่ให้มายุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปอยู่ข้างหน้าเลยแล้วกัน ก็อารมณ์ประมาณแบบ170ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ170ไปเลยก็ได้ ไม่ให้มันมายุ่งนะฮะ160 65อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ HP ล้วนก็ได้ ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เซตไว้ไม่ให้มันมายุ่ง กับถังเฉินแบบเมื่อกี้ โอเคนะฮะท่านผู้ชมก็ อันนี้ก็สรุปกันว่าผมได้อันดับ3เนาะ3,200นะฮะ อันดับ2เป็นทันจิโร่5,138อันดับ1เป็นคุณโตะแตะนะฮะ32,000 กว่าเลยทีเดียว โอ้โห โอเคเลยนะฮะ เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหตีกันเป็น อ๋อนี่ถ้าเป็นรวมกิล ไม่มีบอกอันดับตัวคนอื่นเลยอะ ก็จะประมาณนี้นะฮะวันนี้ก็ สู้ๆนะฮะขอกล่าวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
我乃秩序的代行者，臣服于我。
บ๊ายบาย